นิยายเสียงจีนโบราณ โดย ดอกท้อ ขอบพระคุณที่รับฟัง ถ้าชอบกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ดอกท้อกันด้วยนะคะ
ตอนที่ 12 ม่านอำนาจเปิดออก บุปผาโลหิตบานสะพรั่ง เสียงคำรามของประมุขพรรคอสูรทมิฬดังก้องไปทั่วห้องโถงลับ พลังปราณสีดำแผ่ซ่านออกมาจากร่างของมัน กดดันจนอากาศโดยรอบแทบหยุดนิ่ง หลี่มู่เฉินยืนต้านทานแรงกดดันนั้นอย่างมั่นคง คมกระบี่ในมือเปล่งประกายแสงเงินสะท้อนกับเปลวไฟที่ริบหรี่ เขาจะต้องปกป้องมู่หลงเย่ที่บัดนี้กำลังสับสนจากการปลดปล่อยพลังชั่วร้ายที่ครอบงำนางอยู่ เจ้าบังอาจนักหลี่มู่เฉิน กล้าทรยศข้าและยังคิดจะพาตัวนางไปจากข้าอีกหรือ ประมุขพรรคกล่าวด้วยน้ำเสียงกราดเกรี้ยว ดวงตาของมันแดงก่ำด้วยความโกรธแค้น หลี่มู่เฉินมองไปยังประมุขพรรคอสูรทมิฬด้วยแววตาแน่วแน่ ความทรยศที่แท้จริง คือการที่เจ้าใช้เล่ห์เหลี่ยมหลอกใช้ผู้คน ทำลายชีวิตผู้บริสุทธิ์ และคิดจะช่วงชิงอำนาจแห่งแผ่นดิน ข้าจะไม่ยอมให้เจ้าทำเช่นนั้น ฮ่าฮ่าฮ่า ช่างเป็นคำพูดที่น่าขัน ประมุขพรรคหัวเราะเยาะ เจ้ามันอ่อนหัดนักหลี่มู่เฉิน เจ้ามิอาจเข้าใจอำนาจที่แท้จริงได้หรอก มันพุ่งเข้าใส่หลี่มู่เฉินด้วยความเร็วที่น่าเหลือเชื่อ ร่างกายของมันราวกับสายฟ้าฟาด พลังปราณสีดำพุ่งตรงเข้าใส่ไหมจะบดขยี้หลี่มู่เฉินให้แหลกละเอียด หลี่มู่เฉินสะบัดกระบี่ออกไปรับการโจมตี เสียงประทะกันดังกึกก้อง สะท้านไปทั่วทั้งห้องโถง การต่อสู้ดำเนินไปอย่างดุเดือด ประมุขพรรคอสูรทมิฬมีพลังปราณที่สูงส่งและวิชาฝีมือที่ร้ายกาจเกินคาด แต่หลี่มู่เฉินก็ไม่ได้ด้อยกว่า เขาใช้ประสบการณ์จากการต่อสู้ที่สั่งสมมาตลอดชีวิต ผสานกับพลังใจที่มุ่งมั่นในการปกป้อง ทำให้ทุกกระบวนท่าของเขาทรงพลังและเด็ดขาด ขณะที่ทั้งสองกำลังต่อสู้อย่างเอาเป็นเอาตาย มู่หลงเย่ซึ่งนอนแน่นนิ่งอยู่บนพื้น เริ่มมีอาการสั่นเทา นางมองไปยังหลี่มู่เฉิน ผู้ที่ยืนหยัดต่อสู้เพื่อปกป้องนาง และมองไปยังประมุขพรรคอสูรทมิฬ ผู้ที่เคยให้อำนาจแก่นาง แต่กลับนำพานางสู่หนทางแห่งความมืดมิด ความทรงจำในอดีตที่อบอุ่นเมื่ออยู่กับหลี่มู่เฉิน และความมืดบอดที่นางจมดิ่งลงไปกำลังปะทะกันในจิตใจของนางอย่างรุนแรง พี่ใหญ่ เหตุใดท่านจึงต้องปกป้องข้า นางรำพึงเสียงแผ่วเบา น้ำตาเริ่มรินขึ้นในดวงตาที่เคยเย็นชา
ทางด้านหลิวซือซือ หลังจากจัดการกับแม่ทัพบู่และเหล่าทหารองครักษ์ได้แล้ว นางก็รีบกลับมาที่ข้างเตียงขององค์จักรพรรดิ ใบหน้าของพระองค์เริ่มซีดเซียวลงกว่าเดิมมาก พิษกำลังแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว นางรู้ดีว่าไม่มีเวลาเหลือแล้ว ฝ่าบาท หม่อมฉันไม่มีทางเลือกแล้วเพคะ หลิวซือซือกล่าวกับองค์จักรพรรดิที่แทบจะหมดสติ นางตัดสินใจที่จะใช้เคล็ดวิชาลับที่ร้ายกาจที่สุดของตระกูลหลิว ซึ่งเป็นวิชาที่สืบทอดกันมาแต่โบราณ แต่มีความเสี่ยงสูงที่จะเกิดอันตรายต่อทางผู้ใช้และผู้ถูกรักษา นางรวบรวมพลังปราณทั้งหมดในร่างกาย มือเรียวเล็ก บรรจงกดเข็มเงินลงเป็นจุดลมปราณสำคัญขององค์จักรพรรดิอย่างแม่นยำ จากนั้นจึงใช้พลังปราณของตนเองนำพาพลังถอนพิษเข้าสู่พระวรกายของพระองค์อย่างช้าๆ อาการขององค์จักรพรรดิเริ่มกระตุกเกร็ง ร่างกายของหลิวซือซือก็เริ่มสั่นเทาเช่นกัน เหงื่อการไหลซึมออกมาจากหน้าผากของนาง วิชาถอนพิษนี้ต้องใช้สมาธิและความแข็งแกร่งทางจิตใจอย่างมาก หากผิดพลาดเพียงเล็กน้อย ทั้งองค์จักรพรรดิและตัวนางเองอาจถึงแก่ชีวิตได้ นางกัดริมฝีปากแน่น มุ่งมั่นที่จะช่วยชีวิตองค์จักรพรรดิให้ได้ ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยสิ่งใดก็ตาม
กลับมายังห้องโถงลับ หลี่มู่เฉินถูกพลังของประมุขพรรคอสูรทมิฬผลักกระเด็นไปชนผนังอย่างแรง เลือดสีแดงสดไหลซึมจากมุมปากของเขา ประมุขพรรคเห็นดังนั้นก็หัวเราะอย่างสะใจ เจ้ามันอ่อนแอเกินไปหลี่มู่เฉิน เจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้หรอก มันกำลังจะเข้าโจมตีซ้ำเพื่อสังหารหลี่มู่เฉินให้สิ้นชีพ แต่ในจังหวะนั้นเอง มู่หลงเย่อที่บัดนี้ได้สติกลับคืนมาบางส่วน และเห็นภาพที่หลี่มู่เฉินกำลังตกอยู่ในอันตราย นางกลับรู้สึกเจ็บปวดอย่างรุนแรงในหัวใจ ความผูกพันที่เคยมีกับหลี่มู่เฉินตลอดหลายปีที่ผ่านมา ดังก้องอยู่ในจิตสำนึกของนาง หยดนะ มู่หลงเย่อตะโกนลั่น เสียงของนางแหบแห้ง แต่เต็มไปด้วยพลังที่มาจากก้นบึ้งของจิตใจที่กำลังตื่นรู้ นางพยายามลุกขึ้นยืน แม้ร่างกายจะยังอ่อนล้า ประมุขพรรคอสูรทมิฬหันมามองมู่หลงเย่อด้วยความประหลาดใจ เจ้ายังไม่ตายอีกหรือ และกล้าขัดคำสั่งข้าอย่างนั้นหรือ มู่หลงเย่อไม่ตอบคำถาม นางพุ่งเข้าใส่ประมุขพรรคอสูรทมิฬในทันที แม้จะไร้อาวุธ แต่หมัดและเท้าของนางก็รวดเร็วและรุนแรงดุจสายฟ้าฟาด ประมุขพรรคอสูรทมิฬมิได้คาดคิดว่ามู่หลงเย่อจะกล้าหักหลังมันถึงเพียงนี้ จึงพลาดท่าถูกโจมตีเข้าเต็มแรง หลี่มู่เฉินใช้จังหวะนี้ลุกขึ้นยืน เขากำกระบี่แม่นและพุ่งเข้าสมทบกับมู่หลงเย่อ การต่อสู้แบบ2 รุม 1ทำให้ประมุขพรรคอสูรทมิฬเริ่มเสียเปรียบ มันไม่คิดว่ามู่หลงเย่อจะสามารถต้านทานพลังอำนาจที่มันมอบให้ แล้วกลับมาหักหลังมันได้ถึงเพียงนี้
พวกเจ้า พวกเจ้าจะต้องชดใช้ ประมุขพรรคคำรามลั่น พลังปราณสีดำพวยพุ่งออกจากร่างของมันอย่างบ้าคลั่ง มันตัดสินใจที่จะใช้พลังทั้งหมดที่มี เพื่อกำจัดทั้งสองคนให้สิ้นซาก คลื่นพลังปราณสีดำพุ่งเข้าใส่หลี่มู่เฉินและมู่หลงเย่ออย่างรุนแรง ทั้งสองต่างพยายามหลบเลี่ยงและปัดป้องอย่างสุดกำลัง แต่พลังของประมุขพรรคนั้นแข็งแกร่งเกินไป ร่างของทั้งคู่ถูกแรงกระแทกซัดกระเด็นไปคนละทิศละทาง
ในขณะที่ทั้งสามกำลังต่อสู้อย่างดุเดือด ภายในห้องบรรทมขององค์จักรพรรดิหลิวซือซือได้ทำการถอนพิษจนเกือบจะสำเร็จแล้ว ควันสีเขียวเข้มคลุ้งออกมาจากพระวรกายขององค์จักรพรรดิ เมื่อควันนั้นจางหายไป สีพระพักตร์ขององค์จักรพรรดิก็กลับมาเป็นปกติ พระองค์ทรงลืมตาขึ้นช้าๆ แววตาของพระองค์ฉายแววสดใสอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เจ้า เจ้าคือผู้ใดกันแน่ องค์จักรพรรดิเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา แต่เต็มไปด้วยความสงสัย หลิวซือซือ คุกเข่าลง หม่อมฉันคือหลิวเฟย แพทย์หลวงที่เพิ่งได้รับการคัดเลือกพะยะค่ะ ฝ่าบาททรงถูกพิษร้ายจากพรรคอสูรทมิฬ โปรดจงระวังภัยจากขุนนางชั่วที่แฝงตัวอยู่ในราชสำนักด้วยพะยะค่ะ องค์จักรพรรดิทรงตกพระทัยยิ่งนักเมื่อได้ยินเช่นนั้น พระองค์ทรงทอดพระเนตรไปยังหลิวซือซือ ด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความเชื่อมั่น แม้จะยังไม่เข้าใจทั้งหมด แต่พระองค์ทรงสัมผัสได้ถึงความจริงใจของนาง ไปเถอะเจ้า องค์จักรพรรดิกล่าว ไปตามองครักษ์ที่ภักดีของข้ามา ข้าจะต้องเปิดโปงความชั่วร้ายของพวกกบฏให้ได้ หลิวซือซือโค้งคำนับ ก่อนจะรีบวิ่งออกจากห้องบรรทมไป เพื่อแจ้งข่าวแก่องครักษ์ที่ภักดีของราชวงศ์เพื่อเปิดโปงความจริงที่เกิดขึ้น ในห้องโถงลับ การต่อสู้ของหลี่มู่เฉินและมู่หลงเย่กับประมุขพรรคอสูรทมิฬมาถึงจุดสูงสุด ประมุขพรรคระดมพลังทั้งหมดเข้าโจมตี หมายจะสังหารทั้งสองให้สิ้นซาก หลี่มู่เฉินพยายามปกป้องมู่หลงเย่ซึ่งในยามนี้พลังปราณของนางยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่ ในจังหวะที่ประมุขพรรคกำลังจะปล่อยพลังสังหารเข้าใส่หลี่มู่เฉิน พลันมีเสียงหวีดหวิวของบางสิ่งบางอย่างพุ่งผ่านอากาศมาอย่างรวดเร็ว มันคือเข็มเงินนับสิบเล่ม ที่พุ่งตรงเข้าปักที่จุดลมปราณสำคัญของประมุขพรรคอสูรทมิฬอย่างแม่นยำ ประมุขพรรคอสูรทมิฬสะดุ้งเฮือก ร่างกายของมันกระตุกเกร็ง พลังปราณที่กำลังจะถูกปล่อยออกไป พลันสลายไปในอากาศ มันมองไปยังทิศทางที่เข็มเงินพุ่งมา และเห็นร่างบอบบางของหลิวซือซือยืนอยู่ ใบหน้าของนางซีดเผือด แต่แววตาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น บังอาจ เจ้าเป็นใครกันแน่ ประมุขพรรคคำรามด้วยความเจ็บปวดและตกใจ มันไม่คิดว่าจะมีผู้ใดสามารถลอบเข้ามาในที่แห่งนี้ และโจมตีมันได้ถึงเพียงนี้ หลิวซือซือมิได้ตอบคำถาม นางยืนนิ่งสงบ แต่มือของนางยังคงกำเข็มเงินที่เหลืออยู่แน่น หลี่มู่เฉินใช้จังหวะนี้พุ่งเข้าใส่ประมุขพรรคอสูรทมิฬด้วยพลังทั้งหมดที่เหลืออยู่ คมกระบี่ของเขาพุ่งตรงเข้าใส่หัวใจของมันอย่างเด็ดขาด เจ้าไม่มีทางทำลายแผ่นดินนี้ได้หรอก หลี่มู่เฉินตะโกนลั่น คมกระบี่ของหลี่มู่เฉินทะลวงผ่านร่างของประมุขพรรคอสูรทมิฬอย่างรวดเร็ว เลือดสีดำพุ่งกระฉูดออกจากบาดแผล ร่างของประมุขพรรคอสูรทมิฬกระตุกเกร็งก่อนที่จะล้มแน่นนิ่งไปในที่สุด
ความเงียบเข้าปกคลุมห้องโถงนั้น มีเพียงเสียงหอบหายใจของทั้งสาม หลี่มู่เฉิน ยืนหอบด้วยความอ่อนล้า แต่ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความโล่งอก เขาหันไปมองหลิวซือซือและมู่หลงเย่อที่กำลังพยุงตัวขึ้นมา ซือซือ เจ้า หลี่มู่เฉินเอ่ยด้วยความประหลาดใจและซาบซึ้งใจ เขาไม่คิดว่านางจะมาได้ทันท่วงทีถึงเพียงนี้ หลิวซือซือยิ้มอ่อนแรงให้นาง ข้าบอกแล้วว่าเราจะผ่านมันไปด้วยกันเจ้าค่ะ มู่หลงเย่อมองไปยังร่างไร้วิญญาณของประมุขพรรคอสูรทมิฬ ความเย็นชาในแววตาของนางค่อยๆจางหายไป แทนที่ด้วยความว่างเปล่า และความเสียใจ นางหันมามองหลี่มู่เฉินและหลิวซือซือ พี่ใหญ่ ข้า นางเริ่มเอ่ยแต่ก็มิอาจกล่าวสิ่งใดออกมาได้ หลี่มู่เฉินวางกระบี่ลงช้าๆ และเดินเข้าไปหาน้องสาว เขายื่นมือออกไปแตะไหล่นางเบาๆ เจ้ากลับมาแล้ว เย่อเอ๋อ มู่หลงเย่อมองมือของหลี่มู่เฉิน ดวงตาของนางเริ่มคลอไปด้วยน้ำตา นางสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นและความรักที่หายไปนาน นางรับรู้ถึงความผิดพลาดที่ตนได้กระทำลงไป การต่อสู้กับประมุขพรรคอสูรทมิฬได้จบลงแล้ว แต่ภารกิจของพวกเขายังไม่สิ้นสุด หลิวซือซือได้ช่วยชีวิตองค์จักรพรรดิไว้ได้ และความจริงเรื่องพรรคอสูรทมิฬก็กำลังจะถูกเปิดเผย หลี่มู่เฉินได้ช่วยน้องสาวให้หลุดพ้นจากความมืดมิด แต่การฟื้นฟูจิตใจของมู่หลงเย่จะเป็นอย่างไรต่อไป และอะไรคือสิ่งที่รอคอยพวกเขาอยู่เบื้องหลัง หลังจากความมืดมิดได้ถูกปัดเป่าออกไปแล้ว แผ่นดินนี้กำลังจะเข้ายุคใหม่ที่สงบสุข หรือยังคงมีภัยร้ายซ่อนเร้นอยู่อีก
อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ดอกท้อกันนะคะ
ตอนที่ 13 แสงธรรมนำทาง ปฐมบทแห่งความสงบ ตอนอวสาน
ความเงียบสงัดเขาปกคลุมห้องโถงลับ เหลือเพียงร่างไร้วิญญาณของประมุขพรรคอสูรทมิฬที่ล้มอยู่บนพื้น หลี่มู่เฉินยืนหอบหายใจ ใบหน้าเปื้อนเลือดและเหงื่อกาฬ แต่ดวงตาของเขากลับฉายแววโล่งอกอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน หลิวซือซือเดินเข้ามาหาเขา นางสัมผัสได้ถึงความอ่อนล้าของเขา จึงยื่นมือออกไปประคองอย่างแผ่วเบา ท่านลู่ ท่านไม่เป็นไรนะเจ้าคะ นางเอ่ยถามด้วยความเป็นห่วง หลี่มู่เฉินส่ายหน้าช้าๆ ข้าไม่เป็นไรแล้วซือซือ เราทำสำเร็จแล้ว สายตาของเขากวาดมองไปยังมู่หรงเย่ที่ยังคงยืนนิ่งเงียบ นางก้มหน้ามองร่างของประมุขพรรคอสูรทมิฬ แววตาของนางเต็มไปด้วยความสับสนและความเจ็บปวดที่ประดังเข้ามา เมื่อพลังแห่งความมืดที่ครอบงำนางได้สลายไป หลี่มู่เฉินเดินเข้าไปหาน้องสาวอย่างช้าๆ เขาคุกเข่าลงเบื้องหน้านาง ยื่นมือออกไปเช็ดคราบน้ำตาที่เปื้อนอยู่บนแก้มของนางอย่างอ่อนโยน เย่เอ๋อ เจ้ากลับมาแล้วจริงๆ มู่หรงเย่เงยหน้าขึ้นมองหลี่มู่เฉิน ดวงตาของนางแดงก่ำ พี่ใหญ่ ข้าได้ทำเรื่องเลวร้ายมากมายนัก ข้าไม่สมควรได้รับการอภัย เสียงของนางสั่นเครือด้วยความสำนึกผิด ไม่เป็นไรแย่เอ๋อ หลี่มู่เฉินกล่าวปลอบโยน เจ้าถูกมันหลอกใช้ เจ้าถูกความแค้นครอบงำ ทุกคนล้วนเคยทำผิดพลาด แต่สำคัญที่ว่าเราจะแก้ไขมันอย่างไร หลิวซือซือเดินเข้ามาใกล้ ยื่นมือไปแตะไหล่ของมู่หรงเย่เบาๆ ท่านมู่หรงเย่ ท่านได้ช่วยชีวิตพวกเราไว้ การที่ท่านกลับมาได้สติในยามวิกฤต ถือเป็นสิ่งสำคัญยิ่ง คำพูดของหลิวซือซือทำให้มู่หรงเย่เงยหน้าขึ้นมอง นางเห็นถึงความเมตตาในดวงตาของหญิงสาวที่เคยถูกนางหมายเอาชีวิต ความรู้สึกผิดที่หนักอึ้งในใจ เริ่มเบาบางลงบ้าง ไม่นานหลังจากนั้น เสียงฝีเท้าของทหารองครักษ์ก็ดังใกล้เข้ามา หลิวซือซือซึ่งได้ส่งสัญญาณไปก่อนหน้านี้แล้ว ได้นำทหารองครักษ์ที่ภักดีต่อองค์จักรพรรดิเข้ามาในห้องโถงลับ เหล่าทหารเมื่อเห็นร่างไร้วิญญาณของประมุขพรรคอสูรทมิฬและสภาพของเสนาบดีซ่งและแม่ทัพหวู่ที่ยังคงสลบสลายอยู่ ก็พลันตกตะลึง ฝ่าบาททรงมีพระบัญชาให้จับกุมคนทรยศเหล่านี้ หลิวซือซือเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงชัดเจน แม้จะยังอยู่ในคราบของหลิวเฟย และโปรดส่งคนไปถวายการดูแลองค์จักรพรรดิอย่างใกล้ชิดด้วยพะยะค่ะ พระอาการของพระองค์กำลังดีขึ้น
ข่าวการพ่ายแพ้ของพรรคอสูรทมิฬและการฟื้นตัวขององค์จักรพรรดิแพร่สะพัดไปทั่ววังหลวงอย่างรวดเร็ว บรรดาขุนนางที่เคยเกรงกลัวอำนาจของพรรคอสูรทมิฬต่างกลับใจมาสวามิภักดิ์ต่อราชสำนัก ความจริงเรื่องพิษร้ายที่แพร่ระบาด และแผนการโค่นล้มราชบัลลังก์ถูกเปิดโปงต่อสาธารณชน ประชาชนที่เคยหวาดกลัวและเจ็บป่วย ต่างโห่ร้องด้วยความยินดี เมื่อทราบว่าภัยร้ายได้สิ้นสุดลงแล้ว หลายวันต่อมา องค์จักรพรรดิทรงฟื้นคืนพระพลานามัยจนเกือบเป็นปกติ พระองค์ทรงมีพระบัญชาให้จัดงานเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่ และได้ทรงเรียกตัวหลิวเฟย หลี่มู่เฉิน และบิดาของหลิวซือซือเข้าเฝ้าเป็นการส่วนพระองค์ ภายในห้องบรรทมขององค์จักรพรรดิบรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นและซาบซึ้งใจ
องค์จักรพรรดิทรงตกตะลึงเมื่อได้ฟังเรื่องราวทั้งหมด พระองค์ทรงทอดพระเนตรไปยังหลี่มู่เฉินและหลิวซือซือด้วยแววตาชื่นชมยิ่งนัก เช่นนั้น เจ้าหนุ่มหลี่มู่เฉิน เจ้าผู้เคยเป็นมือสังหารผู้โดดเดี่ยว บัดนี้ได้กลับใจมาเป็นผู้ปกป้องแผ่นดิน ช่างน่าชื่นชมยิ่งนัก องค์จักรพรรดิกล่าว และแม่นางหลิวซือซือ ผู้มีความรู้ความสามารถด้านการแพทย์ และจิตใจที่เปี่ยมด้วยเมตตา เจ้าคือบุปผางามที่เบ่งบานท่ามกลางความมืดมิด องค์จักรพรรดิทรงมีพระบัญชาให้แต่งตั้งหลิวซือซือ เป็นแพทย์หลวงสูงสุดประจำราชสำนัก เพื่อดูแลพระพลานามัยของพระองค์และเหล่าขุนนาง ส่วนบิดาของหลิวซือซือ ได้รับการยกย่องให้เป็นปรมาจารย์แพทย์แห่งแผ่นดิน และหลี่มู่เฉิน ซึ่งปฏิเสธตำแหน่งขุนนางใด ๆ ได้รับการอภัยโทษในความผิดทั้งหมดที่เคยกระทำมา และได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้พิทักษ์ลับแห่งราชวงศ์ ผู้มีอิสระในการเดินทาง และมีอำนาจในการปราบปรามเหล่าร้ายที่ยังหลงเหลืออยู่ในแผ่นดิน ในวันถัดมา หลี่มู่เฉินได้พามู่หลงยั่วไปยังศาลาแห่งหนึ่ง ที่เคยเป็นสถานที่ที่ทั้งสองใช้ฝึกกระบี่ในวัยเยาว์ เย่อเอ๋อ เจ้าจะไปที่ใดต่อจากนี้ หลี่มู่เฉินเอ่ยถามด้วยความเป็นห่วง มู่หลงยั่วมองไปยังท้องฟ้าที่สดใส ดวงตาของนางมิได้มีแววเย็นชาอีกต่อไป หากแต่เต็มไปด้วยความสงบ ข้าอยากจะเดินทางไปทั่วแผ่นดิน พี่ใหญ่ เพื่อชดเชยความผิดที่เคยทำไว้ ข้าจะใช้ความสามารถของข้าช่วยเหลือผู้คน สร้างประโยชน์ให้แก่แผ่นดินนี้ หลี่มู่เฉินยิ้มอย่างยินดี ดีแล้วเย่อเอ๋อ นั่นคือหนทางที่ถูกต้อง แล้วพี่ใหญ่ล่ะ ท่านจะไปที่ใด
มู่หลงยั่วถามกลับ หลี่มู่เฉินหันไปมองยังวังหลวงที่อยู่เบื้องหน้า ภาพของหลิวซือซือผุดขึ้นมาในความคิด เขารู้ดีว่าหัวใจของเขาได้ผูกพันอยู่กับนางอย่างไม่อาจแยกจากกันได้แล้ว ข้าจะอยู่ณที่แห่งนี้ อยู่เคียงข้างผู้ที่ข้าต้องการปกป้อง หลี่มู่เฉินเอ่ยด้วยรอยยิ้มที่อบอุ่น มู่หลงยั่วเข้าใจความหมายในคำพูดของเขา นางยิ้มตอบ พลางกล่าวว่า ดูแลตัวเองด้วยนะพี่ใหญ่ และดูแลแม่นางหลิวซือซือให้ดีด้วย หลังจากกล่าวอำลามู่หลงยั่วก็จากไปอย่างเงียบเชียบ ราวกับเงาที่จางหายไปในสายวน แต่มิใช่เงาแห่งความมืดมิดอีกต่อไป หากแต่เป็นเงาแห่งแสงสว่างที่มุ่งมั่นจะไถ่บาปในอดีต
นับจากวันนั้น แผ่นดินก็กลับคืนสู่ความสงบสุข หลิวซือซือในฐานะแพทย์หลวงสูงสุด ได้อุทิศตนเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยจากพิษร้ายของพรรคอสูรทมิฬและพัฒนาวิชาแพทย์ให้ก้าวหน้ายิ่งขึ้น นางได้ก่อตั้งสำนักแพทย์หลวงแห่งใหม่ เพื่อถ่ายทอดความรู้ให้แก่ศิษย์รุ่นหลัง และเผยแพร่ความรู้ด้านสมุนไพรและยาถอนพิษไปทั่วทุกหัวเมือง ส่วนหลี่มู่เฉิน ในฐานะผู้พิทักษ์ลับแห่งราชวงศ์ เขายังคงเดินทางไปทั่วแผ่นดิน ปราบปรามเหล่าร้ายที่ยังคงหลงเหลืออยู่ และคอยสอดส่องดูแลความสงบเรียบร้อย แต่มิใช่ในฐานะมือสังหารที่ไร้หัวใจอีกต่อไป หากแต่เป็นบุรุษผู้เปี่ยมด้วยคุณธรรมและความเมตตา ในยามว่าง เขามักจะกลับมายังวังหลวง เพื่ออยู่เคียงข้างหลิวซือซือผู้เป็นที่รัก ความรักของหลี่มู่เฉินและหลิวซือซือผลิบานท่ามกลางความสงบสุขที่พวกเขาช่วยกันสร้างขึ้น พวกเขามิได้ใช้ชีวิตอย่างหรูหราฟุ่มเฟือย แต่เลือกที่จะใช้ชีวิตเพื่อช่วยเหลือผู้คน และสร้างสรรค์สิ่งดีงามให้แก่แผ่นดินนี้ ยามค่ำคืนที่แสงจันทร์สาดส่องลงมา หลี่มู่เฉินและหลิวซือซือ มักจะเดินเคียงข้างกันไปตามทางเดินในวังหลวง ดวงดาวนับล้านดวงเป็นประจักษ์พยานแห่งความรักของพวกเขา ท่านลู่ ข้ามีความสุขยิ่งนัก หลิวซือซือเอ่ยขึ้นด้วยรอยยิ้มที่สดใส หลี่มู่เฉินกระชับมือของนางให้แน่น ข้าก็เช่นกันซือซือ การได้อยู่เคียงข้างเจ้าทำให้ชีวิตของข้ามีความหมายอย่างแท้จริง มือสังหารที่เคยโดดเดี่ยว บัดนี้ได้พบเจอแสงสว่างแห่งชีวิต และบุปผางามผู้เปี่ยมเมตตา ก็ได้เป็นดั่งแสงธรรมที่นำทางให้เขากลับคืนสู่หนทางที่ถูกต้อง พวกเขาได้ร่วมกันสร้างปฐมบทแห่งความสงบสุขให้แก่แผ่นดินนี้ และเรื่องราวความรักของพวกเขาจะเป็นตำนานที่เล่าขานสืบไป
นิยายเสียงจีนโบราณ โดย ดอกท้อ ขอบพระคุณที่รับฟัง ถ้าชอบ กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ดอกท้อกันด้วยนะคะ